รอบตี้เต้าใดแล้วหา รอบตี้สี่
รอบตี้สาม
รอบตี้สามกา โอ้โห มาเอาสามรอบ ก็บ่เอารถป้างข้างมาลูก เนี่ย พอเลขรถเจ๊อ้อยออกเต็มๆ ได้ปะเนี่ย <laughs> 83 เจ๊อ้อยเขานำไปเอา 38 เออ แง่วต๋าย เนาะ ความขี้หลงขี้ลืม แต่ว่าของตั๋วเก่าเป๋น 38 อี้หว่า ซื้ออัน 638 จะเป๋น บ่ฮู้ตะใดตะดี บ่ปิ้นสักใบ ฮะ
บ่ปิ้นสักใบ
บ่ปิ้นเลยอะ เอาไปได้บ่น่ะ โอ้ย ว่าอันนั้นหิ้วไปดีกว่า ใส่ข้างๆ อย่างจะ เออ ใส่ข้างๆ รถอะ น่ะ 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 ใส่มืออะ ใส่มือรถอะ ใส่ฝั่งหั้นกา
ตรงนี้มัน นี่มันอยู่ จ้างของ
อ๋อ จ้างของเตียวตี๋นเนาะ
นี่ไปจ่ายหื้อเปิ้น
เจ้า ตะกี้หื้อแหม 20 บาทนี่จะไปซื้อหยัง
ซื้อของกิ๋นเหรอ
ฮะ
ซื้อของกิ๋นเหรอ
อ๋อ มื้อไหนเสี้ยงกี่บาท มื้อไหนเสี้ยงกี่บาท
นี่ ตั๋ว 20 เลย
เอ๊ะ หื้อ 20 ตะกี้ซื้อของกิ๋นละ
มัน
เออ เออ มีป๋าตวยเนาะ
ครับ
อันนี้กิ๋นได้กี่มื้อ
มื้อเดียวกั๋นแหละ
มื้อเดียวเนาะ ครับ กิ๋นหลายคนก่ะ
กิ๋นคนเดียว
อยู่คนเดียว
ครับ
อยู่คนเดียวก่ะ
อยู่คนเดียว
อ๋อ เจ้า เหนื่อยเนาะ
อิด อิดขนาด
อิดขนาดจ้ะ ไปแอ่วหาอุ๊ยหลวยเหียปะ